รับประทานครับผม นี่ฮะ เอาพักไว้ก่อนนะครับมันร้อนอยู่นะฮะ สูตรนี้
คือของเราจะเน้นเลยว่าเรามาเป็นสัญชาติไทยแท้ๆเลยค่ะแบบ
ครับ
พริกไทยกระเทียมชัดเจนเนื้อไก่ล้วนเลยค่ะ
เนื้อไก่ล้วนนะครับนี่ ก็
อันนี้เป็นพวกบรรดาน่อง
นี่ น่อง
ใช่ค่ะ
สะโพกนะฮะ อันนี้หนังไก่ทอดนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นตัวขายดีของร้านเราเลยค่ะวันหนึ่งประมาณ60โลได้
อ๋อ วันนึงนะครับ
ใช่ค่ะ 60
โอ้โห
จ้ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไก่ทอดสยามนะฮะ พิกัดศูนย์อาหารตลาดพลูนะครับ ซอยเทอดไทย 20 นะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านไก่ทอดนะครับ นี่ฮะ ก็น่องเล็กเนื้อไก่เสียบไม้นะครับ3ชิ้น20นะครับอ๋อนี่3ชิ้น20นะครับ ก็มีน่องเล็ก ไม่ใช่น่องเล็กนะน่องใหญ่นะฮะ20 บาทนะครับ มีหนังไก่นะครับ มีสะโพกนะฮะ มีน่องติดสะโพก40 บาทนะครับ ก็กำลังทอดเลยนะครับ สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับสวัสดีครับผม ขอบคุณเลยนะครับอันนี้ขายไงครับวันนี้
ถาดละ30ค่ะ
อ๋อถาดละ 30แล้วก็ไปอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ไก่ นี่เป็นเนื้อสะโพกไก่ค่ะ
เนื้อสะโพกไก่30เหมือนกันนะครับโอ
ใช่ค่ะ
้
อันนี้เป็นน่องติดสะโพกค่ะจะ 40
น่องติดสะโพก ใหญ่มากครับ40อันนี้หนังไก่ทอดนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นตัวขายดีของร้านเราเลยค่ะวันหนึ่งประมาณ60โลได้
อ๋อ วันนึงนะครับ
ใช่ค่ะ 60
โอ้โห โอ้แสดงว่า หนังไก่60 โลไก่นี้ก็ต้อง
ไก่ประมาณอีก50โลค่ะวันหนึ่งประมาณ100กว่าโล
ไก่5 โล 100 กว่าโลเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับขายดีมาก
แต่ว่าตัวหนังมันต้องใช้เวลา
ครับ หนังนี่ทอดยากมากเลยนะฮะ
ทอดยากค่ะ
ครับถ้าใครทอดในเป็นนี้เหนียวเลยนะฮะ ครับ
หนังนี่ต้องอยู่ที่ไฟมันด้วยค่ะถ้าไฟมันไม่แรงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่กรอบเพราะว่ามันรีดน้ำมันไม่ออก
ครับ โอ้
ถ้าเป็นของที่ร้านเราเนี่ยคือเรารับรองว่าของเรามันจะกรอบ
กรอบใช่ไหม
เพราะว่าเราจะแบบมีการตั้งไฟ
ครับ
พอใกล้ๆจะสุกเราก็จะเร่งไฟสูงเพื่อให้มันไล่น้ำมันออก
โอ้ ครับอืม
แล้วตอนนี้คือทางเราก็จะแบบลูกสาวก็จะต่อยอดไปพัฒนาแพ็คใส่ในแพ็คเกจ
ครับ อ๋อมีแพ็กเกจด้วย
แล้วก็ขายออนไลน์ใช่ใช่เขา
โอ้
นำไปขายในออนไลน์
ครับ
ล่าสุดรอบแรกขายออกไป100กว่าห่อ
โอ้
แล้วเราก็ยังคง ความกรอบตอนที่เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเดินทางแต่ก็ไปถึงมือลูกค้าก็ยังกรอบ
ครับ อ่า ครับ ก็ยังกรอบเหมือนเดิม
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็คอยติดตามถามลูกค้าอยู่ว่า
ครับ
พอไปถึงมือลูกค้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณภาพ
ครับ
ก็ยังคงเหมือนเดิม
ก็ ใครที่ซื้อได้ก็ เข้าไปที่อะไรนะฮะมีเพจไหม
ที่เพจไก่ทอดสยามค่ะ
ไก่ทอดสยาม
ถึงเครื่องเข้าถึงเนื้อค่ะ
โอ้พอพิมพ์เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันละ 40ค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ ของเราจะเน้นเรื่องความกรอบความหอมของเครื่องเทศ
ครับ อ๋อคือไก่ที่ร้านเนี่ย เป็นไก่สูตรเครื่องเทศเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ
ของเรามีเครื่องเทศหลายชนิดมากแล้วเราก็จะเน้นเรื่องแบบหมักถึงเครื่องเข้าถึงเนื้อตามชื่อร้านเลย้
้ ครับ โอ ครับผม ไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่นะไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับ
ใช่ค่ะเราจะชัดเจนเลยว่าของเราไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่
ครับไม่ใช่ไก่ทอดนะ
อาจจะมีแค่ว่าของ เครื่องเทศของไทยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
กลิ่นมันจะมีแบบว่าคล้ายๆกันอาจจะมีบางตัวที่เหืมือนกันค่ะแต่ของเรามีใส่หลายอย่าง
อ ม ครับผม โอ้ ครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับสูตรนี้
คือของเราจะเน้นเลยว่าเรามาเป็นสัญชาติไทยแท้ๆเลยค่ะแบบ
ครับ
พริกไทยกระเทียมชัดเจนเราจะไม่เน้นเป็นเกาหลีหรือว่า
โอ้ ครับ
ซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ หนังไก่นี่มีแพ็กเกจด้วยนะ นี่นะครับ ไก่ทอดสยามนะฮะไก่ทอด สัญชาติไทยนะครับ หมักถึงเครื่อง นะฮะ ก็ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ097นะครับ0287721นะครับ นี่ครับ สามารถโทรมาได้นะครับสั่งได้นะฮะ รับประกันความกรอบนะครับก็นี่นะครับอันนี้ทอดเสร็จแล้วนะฮะ นี่เตรียมแพ็คนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน่องเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันจะชัดเจนมากว่าเราใช้เครื่อง
โอ้เนี่ยครับ
ต่างๆเยอะมากในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนี่ครับ ไม่เหมือนใครครับสูตรนี้
ค่ะ
นี่เป็นเนื้อนะครับ
อันนี้เป็นเนื้อไก่ล้วนเลยค่ะ
เนื้อไก่ล้วนนะครับนี่ ก็
อันนี้เป็นพวกบรรดาน่อง
นี่ น่อง
ใช่ค่ะ
สะโพกนะฮะนี่
อันเนี้ยร้านเราจะได้เปรียบนิดนึงในเรื่องขนาดเพราะว่าเรามีแผงไก่สดของเราเอง
อ๋อมีแผง
ใช่ ใช่
เราเองโอ
ใช่ค่ะ
้
เราก็เหมือนว่าเราก็จะสามารถซื้อได้
มีแผงไก่นะ ครับ
ในราคา drop ลงหน่อยเราก็เลย้
โอ
มาคืนตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยการเลือกชิ้นใหญ่หน่อยขึ้นมา
ครับ โอ้ เพราะตอนนี้ก็ราคาก็ขึ้นนะฮะ
ค่ะแต่เราไม่ขึ้นค่ะเรายืนยันว่าเราไม่ขึ้น้
เราไม่ขึ้นนะฮะโอ
แต่ถามว่ามันขึ้นไหมมันขึ้นค่ะ
ครับ พวกหมูพวกอะไรก็ตอนนี้ขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไก่ก็ขึ้นตามนะครับตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะมันก็ขึ้นตามกันทุกอย่างอะค่ะสินค้า
ครับผม โอ้ ได้แล้วครับหนังไก่ พักไว้ก่อนนะฮะ โอ้ สีสันน่ากินมากเลยนะน่ารับประทานครับผม ฮะ เอาพักไว้ก่อนนะครับยังร้อนอยู่นะฮะ น่ารับประทานมาก ลูกค้านี่เข้าเรื่อยๆนะฮะ ก็แต่ละวันนี้ลงเป็น100กว่าโลเลยครับ ไม่ธรรมดาฮะ อยู่ตรงนี้นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีนะครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนก็เคยขายอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณ2
ครับ
ปี
โอ้ ตอนนี้คือมีแผงไก่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรามีแผงไก่สดของเราเองด้วย
โอ้
เราก็เลย
ก็ถ้า มีคนดูอ่ะ เขาอยากได้ไก่อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อได้ค่ะแผ
สามารถโทร
งไก่สดเราก็จะอยู่ที่ตลาดวัดกลางตลาดเช้า
ที่ไหนฮะ ที่ไหนนะฮะ
เป็นตลาดเช้าวัดกลางค่ะ
ตลาดเช้าวัดกลางโอ
ใช่
้ ใครที่อยาก ได้ไก่นะครับก็โทรหาคุณพี่อะไรนะฮะ
หนิงค่ะ
พี่หนิง
ค่ะ
โทรหาพี่หนิงนะครับ เบอร์ที่ให้ที่ร้านนี่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เบอร์เดียวกันเนาะศูนย์
ศูนย์เบอร์เดียวกันค่ะ 0970287721ค่ะ
อะไรนะฮะ ครับผมโอ้
ได้ค่ะสักครู่ อันนี้ก็จะเป็น signature อีกอย่างของร้านนะคะ ตัวนี้คือลูกค้าจะชอบมาก จะขอกันเยอะมาก
เอาเหรอครับ
เพราะว่ามันเป็นแป้งที่มันมีรสชาติ
ครับ
เครื่องเทศของ
โอ้
ไก่
ก็จะเหมือนกากพวกกากกล้วยทอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอารมณ์ประมาณนั้น
โอ้อารมณ์ประมาณนั้นครับเออ
คือไม่เคยเหลือทิ้งเลยค่ะ
ลูกค้าชอบอีกนะ
เพราะว่าลูกค้าจะขอกันเยอะมาก
ครับ ลูก
บางคนคือแบบแทบไม่อยากทานไก่อย่างเงี้ยค่ะอยากทานแต่แป้งก็มี
ครับ อาการอยากทางไอ้แป้งนะครับ
ถ้าเป็นเด็กๆจะชอบ
<laughs> ครับผมเออครับ
30 35ค่ะ 3 ถุง 100ค่ะ ประมาณ 3-5 วันนะคะแต่ว่าต้องปิดฝา อันนี้เท่าไหร่ 30ค่ะ ผ่านไหมคะ 3ถุงร้อยใช่ค่ะ ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวนี่5 บาทใช่ไหม
5 บาทค่ะ
ข้าวเหนียว5 บาทนะ
ขอบคุณนะคะ ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
ข้าวเหนียว5 บาทนะครับข้าวเหนียวนี่ครับ ห่อใหญ่ครับ
นะคะ
โอเคครับ
30
โน่นหนังไก่นี่ขายดีจริงๆครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อนะครับ
เนื้อสันในไก่ล้วนๆเลยค่ะ
เนื้ออกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นเนื้อส่วนสันในไม่มีกระดูกไม่มีหนัง
โอ้ อ๋อสันในไก่ฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ สัน
อันนี้ที่
ในไก่
ถ้าเป็นร้านตามทั่วไปที่เขาเรียก ไก่โรงเรียนนะคะไก่หน้าโรงเรียนแต่ว่าของเราไม่ตบไม่แล่
ครับครับ อ๋อ ครับ
เราขายมาเป็นชิ้นเลยค่ะ
ครับ
เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เสร็จแบงค์หาให้ก็ ชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
40
เอาชิ้นหนึ่งจ้ะหั่นให้ด้วยนะ
ได้
วันนั้นซื้อกลับบ้านไปอาบอกอุ้ยทำไมไก่มันใหญ่จังได้40วันนี้เลยมาอีกรอบ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
นั่งแท็กซี่กลับมันอร่อยด้วยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เครื่องมันอร่อย
ซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้ออีกใช่ไหม
ใช่ที่จริงนั่งรถมาจากเจริญนครมาซื้อเนี่ยตั้งใจ
โอ้โห ครับ ผมมาจากเจริญนครนะฮะ
ใช่
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ชอบไงมัน
ข้าวเหนียว
ครับ
อร่อย กินหมดแล้วน้ำจิ้มยังไม่ได้ใช้เลยเอา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ทางร้านนี้มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีค่ะนอกจากว่าจะไปธุระอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติเราจะขายทุกวันค่ะ
ครับ อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
ประมาณบ่าย 3 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
โอ้บ่าย 3 โมงถึง3 ทุ่มนะครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็มาอุดหนุนก็ได้นะฮะ
ค่ะก็ฝากร้านไก่ทอดสยามด้วยนะคะอยู่ที่ศูนย์อาหารตลาดพลูเทอดไทย20ค่ะ
ครับ ครับผมอ๋อ
เปิดทุกวัน3 โมงเย็นถึง3
ครับ
ทุ่มค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณแม่ค้าด้วยนะก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ